นิดนึงค่ะ
เชิญเด็กหญิง
จ้
หลังจาก
ณัฐ
า
ที่แบบว่าพอเป็นกระแสเราไป
พลเจริญรับรางวัลสาขาเยาวชนผู้สร้างชื่อ
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ก็ได้กลับไปแล้วนะคะ
เสียงระดับประเทศ
หลังจากที่เป็นกระแสเพราะว่ามีตั๋วเครื่องบินรอบนั้นก็ได้กลับไปไม่ได้หนีอะไรทั้งสิ้นนะแต่มันจำเป็นต้องกลับ เพราะว่าเตรียมกฐิน แล้วก็ได้รู้ว่าวิถีของการแผ่กฐินเขาเป็นยังไง
เรียนเชิญเด็กหญิงภาริมาอาบาซูฮาซิอุดาชานะคะ
ก็กลายเป็นต้องเป็นเจ้าภาพกฐินไปด้วยเจ็ดหมู่บ้านรวมกันทั้งหมดเลยเหมือนต้องรับผิดชอบอะไรที่แบบมันเยอะกว่าเดิม
รับรางวัลเยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ
แล้วก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้มันผ่านวิกฤตที่เราแบบเสียใจไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนเชิญเด็กหญิงอาภาทิพย์แขกเสนานะคะรับรางวัล สาขาเยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ
แปลว่าที่นั่นเขาก็ยังลำบากหรือว่ายังแบบ
ต้องการความต้องการ
ให้หลายๆคนต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
เออลำบากไหมลำบากมาก ต้องใช้คำนี้เลยว่ามาก เพราะว่าไฟที่ที่แตะก่อนนะคะที่บอกว่าเหลือหนึ่งชั่วโมงแล้วต่อวันตอนนี้กลายเป็นครั้งละสามชั่วโมง
เรียนเชิญเด็กหญิงเวนิตาเถินขวัญหรือน้องฟิล์มนะคะรองอันดับที่สาม Miss Eco Teen Thailand ค่ะ
คือมีเวลาให้เข้าห้องน้ำเพียงครึ่งชั่วโมงแล้วดับต่อ
รับรางวัลเยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศค่ะ
แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็รู้สึกว่าจะวิกฤตกว่าเดิม หนักหนักจริง
เรียนเชิญเด็กหญิงจิรัชยาอักบรวันรับรางวัล
ๆค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องใช้เป็นทุนส่วนตัวเนาะในการที่จะต้องไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
เยาวชนสาขาการสื่อสารและวิชาการ
แล้วเพิ่งผ่านวันเด็กเด็กก็รอเรา
ค่ะ
ก็ขอ
เรียนเชิญเด็กหญิงชาแนลชาลิสาคาร์กนะคะมิสชาแนลชา
ต้องอยากได้นู่นอยากได้นี่เตรียมเพราะว่าเขาเขาถือว่าวัดเป็นโรงเรียนเป็นบ้านเป็นทุกอย่าง
ลิสานะคะ
แล้วภิกษุณีที่นู่นท่านก็ไม่มีปัจจัยท่านก็มาบอกว่า
รับรางวัลสาขาศีลธรรมจริยธรรมและคุณธรรมค่ะ
ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่านี้เพื่อวันเด็กบ้างเพื่อวันกฐินเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เยอะ
เรียนเชิญเด็กหญิงพิมพัก
มาก ๆ เลย
อย่างงี้ก็คือมันยากมากที่จะต้อง
พลอยนันกุลนะคะพลอยนันกุลค่ะ
รวบรวมปัจจัยใช่ไหมคะหมอ
รับรางวัลเยาวชนสาขาจิตอาสาดีเด่นนะคะ
ใช่ค่ะบอกตรงๆว่าคือก็ก็ไปไม่เป็นคิดไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าเราเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะหาเช้ากินค่ำเราก็รู้ว่าเงินมันหายากแต่พอตอนนี้คือ
เรียนเชิญเด็กหญิงนันพัฒน์รักดีน้องปอนะคะ รับรางวัลเยาวชนผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทย
ที่วัดศรีลังกาเนี่ยไม่มีการที่จะจะทำบุญ ไม่มีกล่อง ไม่มีการขายดอกไม้
เรียนเชิญเด็กหญิงชนาการนินวงศ์รับรางวัลเยาวชนสาขาอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทย
เราจะต้อง เก็บดอกไม้เพื่อให้โยมมา เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเราไม่สามารถหารายได้เลยสักทางหนึ่งเพื่อจะไปช่วยวัดที่นู่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ได้บอกท่านท่านก็เสียใจเหมือนกันแหละ
เรียนเชิญเด็กหญิงศิวาพัฒน์เบญจอนุพัฒน์
หมอปลายค่ะและการที่หมอปลายกลับมาในครั้งนี้หมอปลายได้มีการเหมือนแบบ
รับรางวัลสาขานักแสดงรุ่น
คิดแผนที่จะช่วยเหลือเอ่อในในใน
ค่ะ
เยาว์นะคะซึ่งเป็นต้นแบบ
การที่แบบช่วยเหลือที่ศรีลังกายังไงไหมคะหรือว่าเราจะแบบอาจจะเป็นแบบเหมือนการระดมทุนหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ของเยาวชนของประเทศไทยด้วยค่ะ
ก็จริงๆไม่กล้าทำนะคะต้องบอกคำนี้ไม่กล้าทำเพราะว่าหนึ่งกลัวว่าเอ่อพระพุทธศาสนาในไทยเนี่ยจะไม่เข้าใจว่า
เรียนเชิญเด็กหญิงกชกรทองอินค่ะรับรางวัล เยาวชนสาขานักแสดงนางแบบรุ่นเยาว์
เราเอาเงินไปทำอะไรสองคือกลัวเขาจะหาว่าเราเอาเงินไปฟอกหรือใช้อะไรที่มันไม่ไม่ถูกไม่ควร
และขอเชิญนะคะเด็กชายทีน
เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานไม่มีใบอนุโมทนาเหมือนบ้านเรา
ฤทธิ์ คงอุดมหรือน้องทีนะคะ
แล้วก็เลยวางแผนไว้ว่า
รับรางวัลเยาวชนสาขานักแสดงนางแบบรุ่นเยาว์
อาจจะต้องหาตัวแทนหรือหาอินฟลูหรือใครที่ที่มีใจอยากจะช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรบกวนหน่อยเพราะเราก็เสียภาษีทุกบาททุกสตางค์ให้กับประเทศแล้วก็เอาเงินส่วนที่ได้ที่เหลือเนี่ยค่ะไปที่นู่นอีกที
เรียนเชิญเด็กหญิงธีรารัตน์ยุวพงษ์รัตน์นะคะจากโรงเรียนสังครุสำยองค่ะ รับรางวัลเยาวชนสาขานักแสดงนางแบบรุ่นเยาว์ค่ะ
ประมาณอย่างงี้สมมุติเวลาที่เรานำเสนอข่าวออกไปแล้วถ้ามีแบบเรียกว่าผู้ใจบุญ
ค่ะ
เรียนเชิญเด็กหญิงกมลทิพย์บุญแก้วฟ้า
อย่างงี้ได้ไหมคะอยากร่วมปัจจัยอย่างงี้ได้ไหมคะ
ดีใจมาก
หรือน้องโฟกัสนะคะ
ๆเลยค่ะอยากอยากพูดคำนี้จริง
รับรางวัลเยาวชนสาขานักแสดง่นางแบบรุ่นเยาว์ค่ะ
ๆใช ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
หมอปลายค่ะอันนี้หนูขออนุญาตถามนิดนึงหลังจากที่ตอนนั้นที่เราพอได้ออกมาเนี้ย
เรียนเชิญน้องของขวัญนะคะเด็กหญิงณัชชานินนะคะ
คนก็มองว่าเป็นเหมือนกระแสลบที่เหมือนเขาเอาเอาความเชื่อเอาความงมงายมา
รับรางวัลเยาวชนสาขานางแบบนักแสดง
ค่ะ
ให้กับที่แบบ
รุ่นเยาว์ค่ะณัชชานินชนเนตร
อ่าประชาชน อย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการที่แบบซื้อสินค้าเราอย่างเงี้ย
เรียนเชิญเด็กหญิงธัญพร
อ่า
ทรัพย์สิรินาวินนะคะจากโรงเรียนโชคชัยนเรราชนะคะ
คือต้องบอกว่าสบู่เนี่ยมีมาก่อนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มาจาก การอาบน้ำมนต์เราไปวัดเราหาที่พึ่งเราก็ต้องไปอาบน้ำมนต์
นักแสดงรุ่นเยาว์โรงเรียนต้นแบบนะคะคุณการสามนั่นเองนะคะเดียว
เพียงแต่ว่าคิดเป็นนวัตกรรมเท่านั้นเองให้มันเป็นก้อนทีนี้ก็แล้วแต่ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็
เรียนเชิญเด็กหญิงพระวริษาแก้วแสงทองค่ะพระวริษานะคะจากโรงเรียนอนุบาลเปรมค่ะ
ก็ต้องแล้วแต่เขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
รับรางวัลต้นแบบเยาวชนไทย
หมอปลายอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะอย่างเช่นว่าอยากจะอยากจะร่วมทำบุญก็ได
ถ้าใครอยากสามารถติดต่อได้
เรียนเชิญเด็ก้ชายธนโชติ
อ่า
ใช่
พรหมสวัสดิ์นะ
ที่ไหน
ค่ะก็อยากจะอย่างแรกอยากจะฝากว่า
คะ รับรางวัลต้นแบบเยาวชนไทยค่ะ
ยังไงเนี่ยภิกษุกับภิกษุณียังต้องมีอยู่ในโลก
เรียนเชิญเด็กชายธนากรพรหมสวัสดิ์ค่ะรับรางวัลสาขาต้นแบบเยาวชนไทย
เราเป็นภิกษุณีเราไม่ได้เป็นแม่ชีเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราอาจจะไม่รู้จักแต่เราไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วยังมีภิกษุณีอยู่ การทำบุญเนี่ยมันจะต้องมีแล้วก็ไม่มีที่ไหนเนี่ยที่มีพระพุทธศาสนาที่ร่ำรวยเท่ากับประเทศไทย
เรียนเชิญเด็กหญิงทันชนกพรหมสวัสดิ์ค่ะรับรางวัลสาขาต้นแบบเยาวชนไทยค่ะ
ที่อื่นลำบากมากๆ ใครที่อยากจะทำบุญรบกวนนะคะ
เรียนเชิญเด็กหญิงวรัสยาศรีสุวรรณีน้องอัญชันนะคะรับรางวัลเยาวชนสาขาต้นแบบเยาวชนไทย
ฝากด้วยนะคะปัจจัยอะไรก็ได้ หรือจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งอะไรก็เดี๋ยวก็จะขนไปนะคะสามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ แอดนะคะ แอดไซน์ค่ะ พี แอล เอ ไอ เก้าเก้าเก้าค่ะ
เรียนเชิญเด็กหญิงนิชกา
ค่ะ